แล้วส่วนตอนเย็นมึงอยากไปกินอะไรปะ เพราะสมมติว่าไม่
อยากกินอาหารทะเล
อาหารทะเลเหรอ
ทะเลแบบไม่ต้องบุฟเฟ่ต์อะมันแล้วก็ไม่ใช่ร้านอะอยากซื้อแบบไปเดินตลาดแล้วก็ไปซื้อให้เขาทำให้รู้สึกว่าได้กินปูมันก็โอเคแล้วอะปูแบบดีๆปูแบบเป็นๆอย่างเงี้ย
โอ้ย ปูเป็นปูอะนะ
เออปูเป็นกุ้งอะ
ปูเป็นเป็นได้ปะ
เออปูเป็นกุ้งอะ
ปูเป็นกุ้งเหรอ
เออ
ที่ไหนวะ
หมึกเป็นปูอะ
ไม่มึงเรียนที่ไหนมาเนี่ย
ที่เดียวกับมึงอะ
เออเหรอ ได้ได้
อืม
เฮ้ยมีช้างด้วยเหรอวะ
<laughs> เสียงเหมือนเลย
แป้นมาเลยอ่ะ
อากูเขาจะมาช่วยดูอีกคนนึงอะโจ้อะ
อ๋ออาโจ ที่สูงสูง
สูง
ใช่ไหมผอมๆป่ะ
ผอม
ที่แกหัวแบบ ผมแบบสั้นๆหน่อย
เออ
ไอ้เฮียใช่หมดเลยวะมึงไม่ใช่สักอันดิ
ไม่ได้
มึงไปเล่นมุกจากไหนมาเนี่ย
ไม่ได้
มันต้องไม่ใช่มึงต้องอ้วนนิดนึงอะไรเงี้ยงงเลยตายตายตาย
เสือกเดาถูกเองช่วยไม่ได้
เล่นมุกนี้ตายเลยแล้วเก่งด้วยนะ
ไอ้เป็นไงบ้างอะโมได้คุยกันบ้างไหม
อุ้ย
ไอ้ก็ทำงานก็ happy ดีค่ะเปลี่ยนย้ายจากยูเนียนมอลล์ไปห้างอื่น
เป็นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะ
เป็นประชาสัมพันธ์แล้วก็ตำแหน่งก็ up ขึ้นหนึ่งเวลเป็นซุป
อ๋อก็แบบ อ๋อเป็นซุปด้วย
โอ้ไปซุป
ไก่สกัด
พอเลยสัตว์
ซี่โครงหมูหรือซี่โครงซี่โครง
พอเลยพอเลย supervisor พูดซุปมาในเปมันลอยนะ
อืม
ซุปเนื้อหรือเปล่า
เออซี่โครงหมูเนี่ยถามเลยเนี่ยทำบริษัทใหญ่นะปวดหัวตรงนี้แหละไอ้คนนู้นก็จะเอาอย่างนี้คนนั้นก็จะเอาอย่างนั้น
อันนี้ก็บริษัทใหญ่แต่คือวัฒนธรรมมันต่างกันด้วยเป
อย่างน้อยๆมันก็เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายเราชัดเจนไงประชาสัมพันธ์ก็ประชาสัมพันธ์ไม่ได้ยุ่งกับใครหัวหน้ามีคนเดียวอ่ะ
อืม
เนี่ยแค่นั้นเลยหัวหน้ามีคนเดียวจบเลยทุกปัญหา
แต่หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อนะ
เออช่างหัวแม่มึงดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียกแม่เดี๋ยวตบปากเลยสัตว์
หิวกันหรือยังคะ
<laughs> ไม่อยู่ครับ
ไม่หิวเลยอ่ะที่รัก
ไม่อยู่เลยครับ
ไม่ถ้าหิวจะได้หาคาเฟ่กินกัน
คาเฟ่แมวมีไหม
ไปกินไปอมหัวแมวเหรอ
ไม่กูอยากเล่นกับแมวกูมันไม่ซื้อแมวกูก็อยากเล่นกับแมว เอาละครับสวัสดีนะครับเรามาเที่ยวพัทยากัน2คืนนะเข้ามาเจอครัวตรงนี้นะครับโต๊ะกินข้าวโซฟาตรงนี้ระหว่างนั่งโซฟาก็ดูทีวีได้นะครับโต๊ะกินข้าวมีโคมไฟ สวยงามตู้เย็นแล้วก็กระจกบานใหญ่เลย ไปดูห้องนอนกันนะครับเป็นเตียงคู่นะครับแต่ว่าเราอะเอามาต่อกันให้มันเป็นเหมือนเตียงเดี่ยวใหญ่ประมาณ7ฟุตเลยแล้วก็จะมาดูตรงห้องน้ำนี่ห้องน้ำมีความหรูหรานะกระจกเยอะเขาก็จะแยกสุขภัณฑ์ห้องหนึ่งห้อง shower ห้องหนึ่งแบบนี้นะครับผมนี่วันนี้ผมมากับเพื่อนก็คือไอ้เปรมนะครับกับแฟนมันเอียงห้องก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากแต่น่าจะสบายราคาคืนละ900
อย่าเพิ่ง
บาทนะครับจองกับมาคาเลสนะครับเป็น voucher นะเขาจะแถมเป็นตัวออนเซ็นให้ด้วยแล้วก็จะมีส่วนน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีนะกันนะครับผม โอ้โหเฮียห้องมึงแม่งกลิ่นแบบอย่างอับเลยอะ
มันไม่มี น้ำหอมให้กูก็ไม่รู้ไง
แล้วมันมืดจังวะทำไมห้องกูสว่างกว่ามึงอะเป็นไง
น้ำห้องกูนะน่าจะต้องเอาที่น่าจะต้องเอาน้ำ
สวย
สบายไหมคืนละ
อ๋อมีน้ำสองขวด
สบายนุ่มมาก
900เป็นไง อ๋อนี่ไงไฟแม่งไม่สว่างเว้ยของมึงนี่แม่งโรแมนติกกว่าคือไฟไม่สว่าง
ใช่
มันสลัวสลัวใช่ไหม
<laughs> เออห้องของเพื่อนนะก็จะเป็นแบบเหมือนกันเนี่ยแต่แค่แบบ mirror อะ1 ต่อ 1อะ ห้องนอนเออ
เหมือนกัน
เดี๋ยวนะมึงเอาเตียงมาชนมะเนี่ย
มี rain shower ไม่
ของกูเป็นเตียงคู่เว้ยแต่ว่ากูเอามาชนกัน
อ๋อของกูเป็น double
ของมึงก็คือเหมือนกันแต่คือเขาปูแบบ
ใช่น่าจะปูมาให้เลยจริงๆก็เป็น
เออของ
twin แหละมีรอยอยู่มีรอยเชื่อมเตียงอยู่
อย่างฮาเลยเฮ้ยถ้ามีคอนโดอย่างนี้สบายเนาะ
มีผ้าห่มกี่คืน มีผ้าห่มกี่คืน
ห้องมึงมี rain shower ป่ะ
ก็สองดิ
สองเหรอ
สองดิ
อันนี้ได้ผืนเดียว
อ่ะก็อันนี้มันพอมันเป็นเตียงเดี่ยวอ่ะมันก็เลยเป็นสอง
อ๋อ
มี rain shower ป่ะของมึงอะ
ไม่มี
ของกูมีมาดูดิ
ไอ้เฮียงงมาก
ของมึงก็อาจจะมีแต่มึงไม่ทันสังเกต
คือด้วยความที่ท้ายห้องมันเหมือนกันแต่ว่าการตกแต่งอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ
มึงอาจจะไม่ได้สังเกต
ไม่มีของกูไม่มี
ไม่มีเลยเหรอของกูเป็น rain shower
ไม่มีไอห้องนี้มี rain shower แต่ว่าเบี้ยวสัตว์เลยอ่ะ
ก็เรื่องปกติเขาก็แขวนเท่ๆ
เออห้องไอ้นี้กูไม่ได้เปิดดูก็เป็นตู้เสื้อผ้าธรรมดา
ดูเสื้อผ้าแต่ไม่มีผมเช็ดเท้าให้กูงงมาก
นี่ ทีวีเว้ย
ดูไม่ได้
ทีวีแต่ว่าตอนนี้แต่เป็นทีวีที่ดูได้ช่องเดียวเป็นช่องแบบว่าริมน้ำมันมีทีวีแค่ห้องเดียวคือห้องข้างหน้านี่ไง
ของ แล้วทีวีดูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ทีวีดูไม่ได้สักช่อง
ฟาวเลย
ทีวีดูไม่ได้ไอ้เหี้ยมีไว้ประดับห้องดี
ไม่มีน้ำหรอ
แล้วก็น้ำที่สองขวด
ของมึงมีน้ำนี่น้ำอยู่นี้
อ๋อเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ดูดิสองอันนั้นนะ
ของกูมีน้ำต้อง6 ขวด
ไม่มี
แสดงว่าเขาจัดไว้ให้ผิดแหละเอามาให้กูสองขวดจะได้เท่ากันสี่
ห้องของเพื่อนผมก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูสวนน้ำกันต่อนะครับผม
อุ้ยต้องไปซื้อชุดว่ายน้ำอ่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรง สระว่ายน้ำของเอสปัญญาคอนโดนะครับตรงนี้เป็นส่วนของที่มีสไลเดอร์ด้วย โคตรแรงอะ แรงสัตว์เลยอะ
ลุกขึ้นยืดไป
โอ้โห
เนี่ย
มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยกันฟ้า เธอได้หรือเจ้า
ไปหน่อย
มีไหมครับอยากฟังเพลงอะไรกันไหม ขอได้นะครับ
นั่งกินดอกไม้เดินไป
ไหนแล้ววะ
ไป test อยู่มั้ง ไป test เรืออยู่ ไปดิ ไปตรงไหนอ่ะ เราไปขี่เจ็ตสกี
เราจะไปขี่เจ็ตสกี้นะเนี่ยเหนื่อยมาเหนื่อยมาเลยอ่ะ เหนื่อยมาเลย
เออ กี่ชั่วโมงเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
ฮะครึ่งชั่วโมงเหรอ
ขอแน่นๆเลยนะ ขอแน่นๆเลยนะอะไรวะเนี่ย เอาเรื่อง
อย่าไปบิดเจ้านั่นดิ เอ้ยไปไหนอ่ะ เอ้ยรอก่อนให้ใช้กล้องถ่ายหน่อย เดี๋ยวยืนเลย ลูกโทรมา ให้ฟรีถ้าอยากปิดเรือใส่ก็ได้ ยืนได้แล้ว
หนูยืนไม่ได้ละมันไม่ง่ายนะเว้ย
เร็วก็เขามีให้ยืนงั้นลงมาพี่จะเล่นเอง
ยืนให้ได้ก่อนเถอะ อ่ะยืนโชว์สิคนเก่ง ยืนโชว์สิ เอายืนสิคะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
มายืนเลยก็ไม่ได้หรอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน้ำแม่งแรงว่ะ
เฮ้ย
เปลี่ยนเป็นนั่งแล้วกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หนูยังยืนได้ตั้งหลายวินาทีนะ
โอ้พี่ก็ทำได้อันนึง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเรื่องกุ๊กมีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า
เร็ววะเนี่ย ต้องเลี้ยวขวา ต้องเลี้ยวขวาอึ๊บ อึ๊บ มันขวาไหมวะ
ลมทะเลแรง
อ๋อต้องอย่างนี้อึ๊บ ขวา ขวา แล้วก็ นี่ต่อ นี่ต่อนี่เป็นไง controller มันไปไหนแล้ว เฮ้ย นั่นปะ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อนู่นเหรอ
เสื้อพี่เอี้ยงน่ะ
เฮ้ยจับทางได้แล้วโคตรเก่ง
ใช่ถ้าพายคนเดียวอ่ะมันจะจับทางได้เร็วเลย
เฮ้ย เปลี่ยนหน่อยมาเปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนมาสองคนมา เร็ว
เลี่ยงไม่อยากเล่น
เอียงนี่นะไม่อยากเล่น มึงถามหรือยัง
Another day has gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye.